สวัสดีพี่น้องมา ยืดผมกันถึงเวลาแล้วแหละ ได้เวลาแล้ว มาพี่น้องมายืดผมเด้อ เรามายืดผมกัน แบ่งผมรีดไอ้แบ่งผมไดเด้อพี่น้องแบ่งแบ่งผมไดกันเด้อรับแรก ได้กันเนาะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เสียงดังนิดนึงเด้อพี่น้อง ได้ให้ผมมันแห้งเนาะได้ผมแห้งแล้วเราก็จะหนีบ เราถึงจะหนีบผม เอา ตกไหมยัง สีผมก็จะชัดขึ้น เป็นการยืดเคราตินสดนะเพื่อนๆนะ ยืดเคราตินสด ผมเสียก็จะกลายเป็นผมดีขึ้นมาทันทีนะผมหยักโศกผมหยิกก็จะตรงนะฮะเพราะเป็นยืดเคราตินสด เคราตินสด เป็นเคราตินสดเคราตินสด แบ่งผม ได้ให้แห้ง พี่พรใช้ไมค์คุย <laughs> เออ
มีหอดไหมบอย
มีคุณซื้อซื้อมา อันนี้เราใช้ไมค์ลองใช้ไมค์เนาะก็ใช้หลายหลายคลิปแล้วแหละที่ใช้ไมค์คุย
ใช่ไหม
ใช่ ก็ใช้ไมค์คุยเสียงก็จะชัด ไมค์ไร้สาย เสียงไม่คือจะชัดแจ๋วขึ้นแล้วเก้า เพื่อนๆรอดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บนึง ไปต่อเลยนี่ผมว่าเปิดไฟกันพี่น้อง เพราะว่าพี่พรจะรู้เลยว่ามันเสียแต่ มาพี่น้องมายืดผมกันอันนี้เราก็จะหนีบผมเนาะ มีการหนีบยืดแล้วทีนี้ หนีบยืด ผมผู้ชายเราก็ยืดนะเพื่อนๆอันนี้ผมผู้ชายนะไม่ใช่ผมผู้หญิงนะ อันนี้ผมเสียด้วยทั้งเสียทั้งหยิก เป็นการยืดซ่อมผมเนาะยืดเป็นการยืดเคราตินลูกค้ามายืดประจำนะเพื่อนๆนะ ลูกค้าประจำอันนี้กี่เดือนนะมายืดห้าเดือนหรอ
ห้าเดือน
ป๊าดโดดอยู่ดิ อยู่ได้นานอยู่นะอยู่จนจนแบบผมหยิกแบบ หยิกขึ้นอ่ะ จะไปไหน
หืม
ถ้าสิไปใส่ก็ได้เบิ่งนาฬิกา
นัดกับสาว นี่ไง เจอกันที่ร้าน
อ๋อ
เจ้าอกหัก
<laughs> มาได้พี่น้องมายืดผม
เด็กน้อยมหาลัยเพิ่งจบ
อืม
รับปริญญาธันวา
มาพี่น้องมานี่แหละดูนะเพื่อนๆนะดูขั้นตอนในการทำนะครับ ไม่แนะนำให้ทำกันเองนะเพื่อนๆนะไม่แนะนำให้ทำกันเองนะครับผม
เดี๋ยวหัวหล่น
เพราะว่าเดี๋ยวจะ ผมหมดนะฮะ ไม่แนะนำ ให้ทำเองนะครับให้เข้าร้านเนาะ เพราะช่าง
ไม่แพงครับไม่ถึงพัน
ใช่เพราะว่าช่างเขาจะ
ร้านอื่นเป็นพัน
ช่างเขาจะรู้ว่าต้องทำยังไงกับเส้นผมเนาะ ต้องให้เข้าหาผู้เชี่ยวชาญนะครับช่างผู้เชี่ยวชาญเนาะในการทำนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผมลูกค้าผมเสียด้วยนะเพื่อนๆนะอันนี้คือเราทำให้ลูกค้านี่คือ ผมเสียเป็นการซ่อมบำรุงเส้นผมนะครับ ซ่อมบำรุงเส้นผมลูกค้าด้วย แบ่งผมเป็นช่อเล็กๆเด้อ ห้ามแบ่งช่อใหญ่นะเพื่อนๆนะ หันหน้าลูกค้าเข้ากับพัดลมนะฮะเพราะว่าควันมันจะทำให้ลูกค้าแสบตาเนาะ เพราะว่าของไอ้ เนี่ยมันจะทำให้แสบตาได้ ควันมัน เปิดพัดลมนะ เปิดพัดลม ควันมันจะได้แบบเป่าลมเป่าควันหนี สามวันก็นัดลูกค้ามา มาสระนะฮะมาสระแล้วก็มาเพื่อที่จะบำรุงเส้นผมนะครับ ตัวล็อกผมอีกทีหนึ่งเนาะ แนะนำลูกค้า ให้มาสระที่ร้านนะฮะ เพื่อเราจะได้บำรุงเส้นผมให้ลูกค้าแล้วล็อกผมให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่ง ผมสั้นจะทำยากสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะผมสั้นผมผู้ชายอ่ะ มันจะทำยากกับผมผู้หญิง สั้นไม่ใช่ว่าจะดีนะเพื่อนๆผมสั้น มันทำยาก มันไม่เหมือนผมยาว ผมยาวเราก็จะดึงปื๊ดดึงปื๊ดอันนี้เราต้องค่อยๆทำ ต้องใส่ใจนิดนึงนะ ใส่ใจลงไปมันก็จะออกมาสวย ประมาณสี่ห้าเดือนลูกค้าก็จะ มาทำอีกรอบหนึ่งเนาะมาบำรุงมัน เดี๋ยวน้องก็จะมายืดเหมือนกัน เขามาแล้วมาจาก อ่าประเทศอันนี้แหละแล้วก็จะมายืดผม เดี๋ยวดูตอนจบนะเพื่อนๆเนาะดูตอนเสร็จนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเราทำยืดเคราตินสดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องเก่งแค่สามวันนะครับสามวันมา
สามวันมาสระ
มาบำรุงเนาะมาอันนี้ มาบำรุงมาสระ แล้วก็ อันนี้ผมเสร็จเรียบร้อยโอเคขอบคุณน้องเก่งมากนะครับสวัสดีครับ โอเคพี่น้อง คลิปนี้สิได้อำลาพาจากกันนะพี่น้องเนาะจะได้กระฝากช่องพรประคือ ชาแนล น้ำแน่เด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ